สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวฤทธาโชคสุปจินดา วันนี้จะพาทุกท่านเยี่ยมชมห้องสุขาของโรงเรียนเบญจมราชูทิศราชบุรีค่ะ จากโครงการสุขาดีมีความสุขค่ะ โรงเรียนของเรานะคะได้ดำเนินการตามเกณฑ์มาตรฐานของสพฐได้แก่ สะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะ และสวยงามค่ะ ส่วนในเรื่องของความสะอาดนะคะ ห้องน้ำของเราเนี่ยมีความแห้งและก็หอมอยู่เสมอ เพราะว่ามีแม่บ้านนะคะ ที่ช่วยทำความสะอาดหลังเลิกเรียนทุกวัน และมีนักเรียนนะคะ ที่ช่วยรักษาความสะอาด ในเรื่องไฟฟ้าแล้วก็น้ำประปาเนี่ยเราจะมีพ่อบ้านที่ช่วยซ่อมแซมอยู่เสมอค่ะ มีน้ำยาล้างมือฆ่าเชื้อโรคถูกสุขลักษณะ หน้าห้องน้ำของเรานะคะ มีการจัดสวนที่สวยงาม เหมาะสมต่อนักเรียนโรงเรียนเบญจมราชูทิศราชบุรีของเราค่ะ
อ่ะกล้องพร้อมนักแสดงพร้อม sequence 1 take 5 3 2 1 action
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวฤทธาโชคสุปจินดา วันนี้จะพาทุกท่านเยี่ยมชมห้องสุขาของโรงเรียนเบญจมราชูทิศราชบุรีเอาไหม